คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะ เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่ในโลกออนไลน์นะคะ จนแฮชแท็กนิกกี้ก้อยเนี่ยขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์ค่ะ ถึงขั้นทำให้ชาวเน็ตเนี่ยรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์ สาเหตุที่ทำให้รักของสองคนนี้ร้าว ถึงขั้นพุ่งเป้าไปที่ยูทูบเบอร์สาวอย่างนุ่นสุทธิภาทันทีค่ะ แล้วต้องบอกนะคะว่าในเวลาต่อมาเนี่ยทางด้านของนุ่นก็มีการรับรู้เรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะคะ ว่าเธอเนี่ยโดนโยงทำทำให้แบบว่าเออเป็นเรื่องราวรักของก้อยแล้วก็นิกกี้เลิกกันเพราะนุ่นนี่แหละเธอก็เลยออกมาเคลื่อนไหวหลังจากที่เจอดราม่าค่ะ โดยมีการโพสต์ข้อความนะคะบอกว่าระหว่างเธอกับนิกกี้เนี่ยมีแต่ความรักแบบพี่น้องที่ผลักดันกันในการทำงานเท่านั้น support กันเสมอ ถามถามถ่ายแบบว่าเผื่อพี่ๆเหมือนเวลามีปัญหาอะไรก็ถามไถ่กัน มีแต่ความหวังดี ส่วนเรื่องความรักเนี่ยมันอย่างอื่นเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลย แยกเรื่องส่วนตัวอ่ะกับเรื่องงานอย่างชัดเจน เรื่องประเด็นของพี่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนุ่นรับรู้มาว่ามันเป็นเรื่องของการกลับบ้านไม่ตรงเวลาอ่าตามที่ได้มีการตกลงนัดกันไว้ มันก็เลยทะเลาะกันทำให้มีปัญหากัน ขอบคุณที่เปิดใจรับฟังค่ะ ก่อนหน้านี้นุ่นก็ออกมาโพสต์นะคะล่าสุดค่ะแพทย์ณปภานะคะก็ให้นุ่นไปเป็นแขกรับเชิญในรายการค่ะได้ถามว่าไปออกรายการของนิกกี้เนี่ยเขาเคยจีบคุณไหมหลายๆคนก็อยากรู้นะคะนุ่นเขาก็บอกว่าไม่ได้เรียกว่าจีบอะมันเรียกว่าจะกินเลยดีกว่าคือมันไม่มี pattern ในการจีบไงแต่ก็นานแล้วก่อนจะเจอพี่ก้อยแล้วแหละ pattern ของนิกกี้ก็คือพอมันเมาได้ที่ปุ๊บมันก็จะบอกว่านุ่นปะกลับห้องกับพี่ไหมเราก็งงอะไรพี่พี่เป็นอะไรอ่ะก็ติดอ่างตามมันเลยแต่พอมันพูดกับเราเนี่ยมันไม่ติดอ่างอ่ะอ่ะแสดงว่าชัวร์ละมึงไม่ติดอ่างแบบเนี้ยคือมึงเอาจริงละถ้าติดอ่างเนี่ยคือยังจะลังเลอยู่สุดท้ายเนี่ยเราก็เลยขึ้นแท็กซี่หนีกลับเลยเธอก็เล่าให้ฟังประมาณนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้เป็นเพื่อนกันสนิทกันถามว่ามีโทรไปบอกไหมเรื่องที่เมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ปล่อยเลยตามเลยนะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยมึงเมานะวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่เลยแต่ถ้าเจอหน้ากันอ่ะค่อยพูดกันใหม่แล้วก็แต่ก็ไม่ได้บอกอะไรนะคือมันรู้ไส้รู้พุงกันไปหมดแล้วไม่ได้คิดอะไรด้วยอ่ะด้วยความที่เราสนิทกันมากๆไงเธอก็ประมาณนี้นะคะก็เลยออกมาตอบไว้ในรายการโดนเทก็เซมาที่แพทนั่นเองค่ะ